ขอลูกท้าย ยกมาสวยงามเปลี่ยนครับ โอ้โหติดลูกนี้ โอ้โหติดลูกนี้10 เต็ม 10ภูคุณเดิมเนาะ
ครับ
พรุ่งนี้เก็บของนะออโต้นะ สวยงาม ฝาเปิดไหมเปิดครับไม่นี่ครับตีติดเลี้ยวเข้าหาแก่นนะ ออโต้ไงพี่ยก ออโต้ก็ได้นะออโต้วางดีนะ โอ้โหภูตีจับแต้มเหรอ
อย่าจับหมิน
ขอตีตื้นขึ้นมาแล้วนะครับขอบวก2แต้มครับสวยงามเอาพร้อมนะ ใครชนะเข้าชิง สวยงาม ขอเพื่อศักดิ์ศรีนี่ครับ ตัดสินใจตีออกเลยเป็นศักดิ์ศรีขอถือว่าฝึกไป ใช่อ่ะมาคู่ต่อไปครับเนมกับภูรอชิง อาจจะไล่ให้ได้เพียงคู่เดียวเนาะ ไล่คู่น้องภู สวยงามเนมมาถึงก็วางนี่ไง
ไปไหน
9ตัดสินใจตีติดครับลูกนี้สวยงาม2แต้มเอาหัวเดียวพอ เอาครับ9ยกมานี่ครับติด3แต้ม สเนมยก ขึ้นมาลูกนี้แซงสวยครับเปลี่ยนครับขอบคุณคุณโฟกครับ9นี่ครับตีติดแล้วก็ช็อตลูกบอลออกสูสีครับสูสี เนมวางเข้ามาลูกนี้สวยงามครับเก็บ1แต้มโอ้โห วางดีอาจจะ มาต่อนี่ครับรอดูก่อน นี่ครับเนมวางนิ่งครับวันนี้นิ่งมากครับแข่งไหมมีครับคุณแคชเชียร์ไปแข่งที่สระแก้วครับ ลูกท้าย9สวยงามทำพิษด้วยครับนี่เอาครับเนมลูกท้ายตัดสินใจ
พูดเหมือนมันใส่อะไรมา
ตีออกเอาเสียแต้มเนม